ค่ะ
อ่ะค่ะ เปิดคลิปนะคะ มานะคะ วันนี้รายการพบคณิตกับอันดาเย่เอางงหลานงงไง เล่นอะไรนะเอ๋ <laughs> มาเฉลยการบ้านกันก่อนนะ วันนั้นเราคุยกันไว้เนาะทำถูกไหมเนี่ย ลองดู ได้ทำไหมข้อหนึ่ง
ได้ท
ได้ทำนะคะ ได้ทำข้อหนึ่งดูซิจะตอบอะไร ข้อใดมีผลลัพธ์เท่ากับ 88 นะคะคำตอบคือคอควายเย่นะคะ
ำแต่ใช่
โอเค
แล้วหนูไปกอไก่อ่ะ
อะไรนะ
แล้วหนูไปกอไก่อ่ะ
<laughs> นี่จะบอกทริคให้ เวลาเราไปทำโจทย์แล้วเราแบบเวลาเราเห็นอย่างเงี้ย ลองเอาไม่ใช่คอควายนี่อันดาแกงเรากอไก่ป่ะ พอเราดูทริคนี่ยังไงรู้ไหม
เออ
คืออย่างนี้
เนี่ย
ตรงเนี้ยมันบวกกันได้เท่าไหร่5บวก3เอาตัวหลังบวกกันได้เท่าไหร่
ได้แปด
เออ ข้างหน้าได้อะไรไม่รู้ใช่ป่ะ
ได้แปด
ตัวถัดไปตรงนี้ได้อะไร
อือหือ ได้แปด
เอ้ย4บวก2
อ๋อสี่บวกสองใช่ไหม
ใช
สี่บวกส่อง เป็นหก
อ่ะเป็น6เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยพอมันลง6เราจะรู้เลยว่าคำตอบไม่ใช่คอควาย
อือหือ
แล้วเนี้ย3บวก1เป็นอะไร
สาม สามบวกหนึ่งเป็นสี
เออ ก็ไม่ใช่เหมือนกัน
่
เพราะว่าเราต้องการเลขที่ลงด้วยอะไร ด้วย8ดีไหมเรื่องแบบนี้ <laughs> แต่ถ้ามันลง
ไม่ใช่ไม่ใช่68
88
อือหือ
88นะคะ ต่อมาผลลัพธ์ในข้อใดมีค่ามากที่สุด เตงตอบอะไร
ตอบข้อคอควาย
ใช่ไหมนะ ใช่ไหมนะ
ก็นี่ไงหกไปลบสองใช่ไหม
อันนี้มันลบกันได้เท่าไหร่50อะไร53
53
อันนี้ลบกันได้9ลบ5เหลือ8ลบ1เหลือ9 9ลบ5เหลือ4 49อันนี้อ่ะ6ลบ2เหลือ4ใช่ไหมคะ แล้วก็8ลบ3เหลือ5เพราะฉะนั้นตัวเลขที่มากที่สุดก็คือคอควายถูกไหม
ถูก
เอ ต่อมาข้อใดแปลอ่านไหนอ่านโจทย์ใหม่ดิ
ตบมือ อุ๊ย
ข้อใดทำไม
ไม่เลยคะ
ข้อใดถูกต้อง
นี่หก
ข้อใดถูกต้อง
ข้อใดถูกต้อง
ก็คือเราต้องดูเครื่องหมายเท่ากับใช่ปะแล้วคิดว่าเลขทางซ้ายเนี่ยคำนวณแล้วมันจะได้เลขทางขวาไหมเนอะมาดูกัน
ค่ะ
อันแรกนะคะ67ลบอันนี้ใช่ไหม อันนี้7ลบ4เหลือ3แล้วก็6ลบ2เหลือ4เอาอันนี้ไม่ใช่นะคะต่อมา3บวก1เป็น4 5บวก2เป็น7เย่ตอบข้อนี้เลย ใช่ไหมถูกเปล่า ถูกนะคะ
ถูก
ต่อมาอันนี้อันดาเข้าใจไหมคะคุณแม่ได้คุยไหมได้คุณตอนเรียนตอนเล่นกับคุณแม่คุณแม่ได้บอกมาทำไง บอกเนอะคำว่าพิจารณาข้อความต่อไปนี้คือให้เราอะดู ซิว่ามันเป็นยังไงพอดูเสร็จเขาถามว่าข้อใดถูกต้องแสดงว่า
อือฮึ อือฮึ
เราต้องดูว่าอันไหนที่มันถูกบ้างนะคะเริ่มต้นก็ต้องบวกเลขทีละข้างเนอะอันนี้นะณเอกไปไวเพราะหนูทำเสร็จแล้วนะคะ อันนี้3บวก6เป็น9 2บวก4เป็น6นะคะส่วนฝั่งนี้ 4 4ลบ2เป็นเท่าไหร่4ลบ 2 เป็น
96 4 ลบ2 เป็นสาม
4ลบ2เอาใหม่
ลบสองเหลือหนึ่
4 ลบ2ใจเย็นๆ
ง สอง สาม สี่
เอาช็อต4ลบ2มีอยู่4หักไป2
สอง
มีอยู่4หักไป2เหลือ2แล้วต่อมาก็คือ7ลบ3ใช้นับต่อก็ได้ค่ะ3แล้วอะไรต่อ
อะไรนะคะ
3แล้วอะไรต่อใช้นับต่อก็ได้
สี่ ห้า หก เจ็ด สาม
เอาใหม่
เอ้ยสี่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 
ใจเย็นๆนะเพราะฉะนั้นเราต้องมาเปรียบเทียบอีกทีนึงว่า69กับ42เนี่ย69มันมากกว่า42เครื่องหมายตรงนี้เหมือนกันเห็นไหม
อือฮึ
แสดงว่าอันนี้ทำไม
อือฮึ
ถูก
มากกว่า
มากกว่าแล้วก็เป็นประโยคที่ถูกต้องใช่ไหมคะ
อือฮึ
อันดาไหนลองดูดีว่าข้อ2คิดเลข96ลบ32ได้เท่าไหร่ที่หนูเขียนไว้
อือฮึ 64แล้วก็74ค่ะ
64แล้วก็
74
74เครื่องหมายก็ต้องเป็นน้อยกว่าก็คือเครื่องหมายเหมือนกันตรงนี้ก็คือถูกนะคะสุดท้ายข้อ3ค่ะ89ลบ27ได้
ถูก 62
แล้วก็41 62เหมือนกันอันนี้ก็คือเท่ากับแสดงว่าอันนี้ก็ถูกนะแสดงว่าถูกทั้งทำไมเลย
62 เท่ากับ ถูกทั้งข้อ
ถูกทุกข้อถูกทั้ง3ข้อเลยก็คือข้อ1ข้อ2แล้วก็ข้อ3เพราะฉะนั้นคำตอบที่เราเลือกก็คือต้องเป็นคอควาย
ข้อคอควา ย
ประโยคข้อ5ข้อใดมีผลลัพธ์ต่างจาก85อยู่3อันดาทำยังไงคะ ที่หนูคิดหนูตั้งประโยคสัญลักษณ์ยังไง ประโยคสัญลักษณ์ที่หนูเขียนคือยังไง
เอา85มา บวก3ค่ะ
เอา 85 ต่างจาก 85 อยู่ 3 มันมีสิทธิ์ทำ2แบบเนอะ85บวก3ก็ได้หรือ 85ลบ3ก็ได้ถูกไหม ทีนี้ลองดู
แต่หนูเอาบวกค่ะ
ถ้าหนูเอาบวกหนูได้เท่าไหร่อันนี้
88
88 เราลองไปดูกันว่าตัวเลขที่เป็น 88 คืออันไหนบ้าง หนูตอบข้อไหนไป
คือ หนูตอบข้อหนึ่งค่ะ
กอไก่ปะคะ
ใช่ค่ะ
ถูกต้องนะคะ เพราะกอไก่ได้อะไร ได้ 88
ข้อกอไก่ได้88
ทีนี้เราลองมาเช็คข้อที่น้าเอ๋ลองทำลบบ้าง ลบมันจะได้ 82
ค่ะ
นะคะ ซึ่งเราจะเห็นว่ามันไม่มีตัวไหนได้ 82 เลย เพราะอย่างอันเนี้ยมันก็จะได้เป็น 84 และอันเนี้ยมันได้เป็น 66 นะคะ ดังนั้นเนี่ยข้อนี้สำคัญมาก คำว่าต่าง เราต้องดูดีๆว่ามันเป็นบวกหรือเป็นลบก็ได้ก็ต้องมาเทียบกับคำตอบอีกทีนึงเนาะ โอ้ยถือว่ายากนะข้อนี้ รู้ป่ะ
ไม่ยากง่ายมาก
ไม่ยากโอ้ ใครสอนนะ <laughs> หมดยัง
ไม่มี
ทำ
ไม่มี มีแต่คุณพ่อ
หมดยัง ทำไปกี่ข้อ
ทำไปประมาณ5ข้อ
ครบยังคะ
เหลือข้อ 6ข้อ7ข้อ8ข้อ9ค่ะ
ไม่ใช่เดี๋ยวนะ หนูทำทั้ง5ข้อนี้แล้วใช่ไหม การบ้านตามนี้ถูกไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอเค ถูกหมดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เลิศนะคะ โอเค เพราะฉะนั้นนะ นี้ก็ชิลๆนะ สบายๆ ถูกเลย ทีนี้เราลองมาดูข้อ6กัน นะเอ๋ไม่พูดเลยเลย อันดาลองดูสิว่าข้อ6หนูจะได้เท่าไหร่ หนูเข้าใจโจทย์ไหม
83 ลบ83ลบกับ3เอ้ยไม่ใช่8 83ลบ21กับ32บวก13ผลลัพธ์ใดมีคำแตก
เอาใหม่ เอาใหม่ ใจเย็นๆผลลัพธ์มี
ต่าง ผลลัพธ์มีค่า แตก
แตกไม่มี
กัน
แตกไม่มี มีแต่อะไร ตอ อา งอ ต่างไหมเอก
ต่าง
ผลลัพธ์มีค่าต่าง
กัน กันเท่า ไหร่
โอเค เราต้องทำยังไงคะตอนแรก
ตอนแรกต้องเอา ก็คือต้องเอา82เอ้ย 83
82 3
นั่งตรงนี้เลย
ไม่เอาขึ้นไปนอนแล้วง่วง
ไม่ต้องมานั่งดูลูก
ไม่นั่งดูทำไมเรา
ก็ลูกจะดื้อไงเหลือสองค่ะ
83ลบอะไรใจเย็นๆ
เล่นไม่เล่นตั้งใจเรียน
แปดสามลบ
83ลบอะไรมันคือเลขอะไรเนี่ยดี
ได้ค่ะก็คือหนูจะมาลบตัวหลังกันก่อน
ๆตัวหลังคือเลขอะไรลูก
21
หนูตั้งข้างๆเลย83ลบ21ตั้งข้างๆเลย แล้วก็ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นให้เรียบร้อยนะแล้วลบออกมาค่ะลบเสร็จตอบนะเอ๋ค่ะได้เท่าไหร่
ลืมเอายางลบมา
เออ ไม่ต้องใช้นี่ เขียนผิดเหรอ
อือฮึ
คำตอบคือ62อันดาตอบมาแล้วขีดเส้นใต้สองเส้นด้วย
ค่ะ
ต่อมาอีกก้อนหนึ่งคืออะไรคะ
แล้วก็ต้องลบไหมคะ
อีกไม่ต้องค่ะเอาไว้อย่างนี้เลย
โอเคโอเคค่ะ
เราก็ทำข้างๆเลยที่มันมีเหลืออยู่อีกก้อนหนึ่งคืออะไรคะ
ค่ะ
หนูได้83ลบกับ21แล้วใช่ป่ะอ่านโจทย์ใหม่ลืมโจทย์แล้ว
ค่ะ
ลองอ่านโจทย์ใหม่อีกรอบนึง
ผลลัพธ์
เอาใหม่ตั้งแต่บรรทัดแรกดิตั้งแต่บรรทัดบนเลย
ผลลัพธ์ โอเค
ค่ะ
83
ค่ะ
ลบ21
ค่ะ
กับ32บวก13
ค่ะ
ผลลัพธ์ใดมีค่า
เอาใหม่ผลลัพธ์อะไรใจเย็นๆ
ผลลัพธ์ มีค่า ต่าง กันเท่าไหร่
ใช่ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราได้
ค่ะ
83ลบ21 ตัวหนึ่งแล้วนะคะ เราจะต้องดูว่ามันต่างกันเท่าไหร่ใช่ป่ะ
ค่ะ
เมื่อเทียบกับ 32บวก13 ดังนั้นเราต้องเอา 32บวก13 มาบวกกันก่อน
ค่ะ
ได้เท่าไหร่บอกนะเอ๋ค่ะ
ยังไม่เขียนเลย
คิดเลข
เขียนก่อน
จ้ะเขียนให้เสร็จแล้วก็คิดเลขค่ะ คำตอบคือ 45 ถูกต้อง เพราะฉะนั้นนะคะ เขาถามว่าต่างกัน เราดูจากตัวเลขข้างล่างเนี่ย มีแต่เลขน้อยๆ ทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะ
แสดงว่าต่างกัน 2 อันนี้ต้องเอามาทำไมกัน
มา มา บวก
ถ้าบวกเลขมันจะเยอะนะ แต่คำตอบของเราเลขมันน้อยมากเลย
ลบค่ะ
เพราะฉะนั้นต่างกันข้อนี้เราต้องเอามา ลบกันนะคะ
ลบ
ก็คือต้องเอาอะไร 64 ตั้งลบด้วย
ก็คือ
45 อันดาลองลบค่ะ จำได้ไหมเลขยืมทำยังไง ตั้งก่อน คนที่มาดูคลิปนะคะ ทำไปกับอันดานะคะ
4 ลบ 5เหลือ 1ค่ะ
4 ลบ 5 มันลบไม่ได้ 4 มันน้อยกว่า
ใช่
5 ถูกต้องไหม
ถูกค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะ เราจำเป็นที่จะต้องทำไม ยืม
ยืม
ก็ยืมใคร
ยืม
4 ต้องยืมใคร 4 อยู่บรรทัดเดียวกับเลขอะไรล่ะ
หก
เพราะนั้น 4 ต้องยืมใครลูก
ยืมหก
ยืมมาเท่าไหร่ดี
ยืมมา
1 ก็พอเนาะ
ก็พอ
1 ก็พอนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะแอบเขียน 1 ไว้ตรงนี้ นี่ 1 แล้ว 6 ถูกยืมไป 1 ก็เลยเหลืออะไร
เหลือ ห้า
เพราะฉะนั้นเราเขียน 5 ไว้บนนี้
ค่ะ
ดังนั้นเราจึงได้เลข 14 ลบ
ค่ะ
5
ค่ะ
1 ข้างหน้าตัวเล็กๆ เป็นเลข 14 มาเขียนข้างหน้าใช่ไหม มันก็เลยกลายเป็น 14
ค่ะ
ลบ 5 ได้เท่าไหร่ นับต่อก็ได้ค่ะ ใช้วิธีนับต่อก็ได้ค่ะ
ยังไงนะคะ
14 ลบ 5 ได้เท่าไหร่
14 ลบ 5เหรอ11
ใจเย็นๆ 5 แล้วนับต่อ ถ้าเลขมันเกิน 10 เราต้องนับต่อ 5 แล้วอะไร
ห้าแล้วหก เจ็ด แปด เก้า ได้เก้า
เราต้องไปถึง 14 สิ 14 เราต้องไปถึง 14
อ๋อ ค่ะ
เอาใหม่
ห้าหกเจ็ด แปดเก้า 10 11 12 13 14
ได้เท่าไหร่คะ
ได้ประมาณ
ได้เท่าไหร่คะ
ได้45
ได้กี่นิ้วนับต่ออ่ะนิ้วอ่ะขึ้นมากี่นิ้ว เอาใหม่ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆ
แล้วหกเจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14
กี่นิ้วคะ
เหมือนเดิม
น่ะมาดูนะเอ๋5ใช่ป่ะ6 7 8 9 9 10 11 12 13 14กี่นิ้วคะ อ่ะกี่นิ้ว
โอ้
กี่นิ้ว นับนิ้วนะเอ๋ดีเนี่ยกี่นิ้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เฮ้ย
แปด
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ขยับมือออกมาอีกได้ไหม
นิ้วมือมันมีกี่นิ้วอันดา
ห้านิ้วหนึ่งสอง
นิ้วมือสองข้างรวมกันเป็น10นิ้วใช่ไหม
ใช
และนิ้ว่โป้งหายไปนิ้วหนึ่งเนี่ยนิ้วโป้งหายไปนิ้วหนึ่งมาเลยเหลือกี่นิ้ว
เหลือเอ่ม เหลือเก้า
เออคำตอบคือ9คำตอบคือ 9โอเคไหม
เออ กว่าจะตอบได้
อะไรนะคะ
กว่าจะตอบได้
<laughs> เราเสียสมาธิเปล่า อ่ะ9ต่อ ตอนเนี้ย6มันถูกยืมไปแล้วมันเลยเหลือ5ใช่ป่ะ5ลบ1เหลือเท่าไหร่คะ
ห้า
เอ้ยขอโทษค่ะ5ลบ 4 5ลบ4
ลบหนึ่งเหลือ ห้าลบสี่เหลือ
อ่า
หนึ่งค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยกลายเป็น10อะไร
สิบ สิบ
19ใช่ไหม ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
คำตอบของเราคือ19ค่ะ ก็ 19นะคะก็คือไม่มีคำตอบนะคะข้อนี้ก็คือไม่มีคำตอบ
ค่ะ
โอเคไหม
ก็คือไม่ต้องตอบ
ใช่เพราะว่าเราคิดเลขออกมาแล้วเนี่ยมันได้อะไร
ได้
ได้
19
19นะคะคำตอบที่ถูกต้องคือ19โอเค โอเคนะตรงนี้เราก็ถึงข้อ6ไว้ก่อนเนาะนะถ้าใครทำได้ถึงตรงนี้ก็ถือว่าเก่งเลยนะคะโอเคเดี๋ยวปิดคลิปนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยไปขึ้นคลิปใหม่นะคะ
ค่ะ